สิ่งที่ต้องคำนึงถึงสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดใช้ AI คือการที่เราจะต้องรู้ว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วก็มีไอเดียเป็นของเราเอง แล้วให้ AI ช่วยที่จะต่อยอด เพราะ AI ก็จะเก็บข้อมูลนะครับมาเป็นชุดเดียวกัน แล้วเวลามีคำถามที่ใกล้เคียงกันคำตอบที่จะได้ก็จะใกล้เคียงกัน ดังนั้นถ้าคุณสั่งให้ AI ทำอะไร จากคลิปที่เคยให้ไปก่อนหน้านี้ คุณมีไอเดียส่วนตัวใส่เข้าไปด้วย จะทำให้ AI สามารถคิดไอเดียต่างๆ ได้แตกต่างจากคนอื่นๆ และสิ่งที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันคือ หนึ่ง Content Creator หรือเอเจนซี่ต่างๆ เริ่มมองหาคนทำคอนเทนต์ที่มีลักษณะ unique คือแตกต่างจากคนอื่น ดังนั้นถ้าคอนเทนต์คุณเรื่องราวที่แตกต่างจากคนอื่นและน่าสนใจ เรื่อง Follow ไม่ต้องกังวลนะครับ ปัจจุบันมีกรณีที่คน follower หลักร้อย แต่ได้รับการสนใจจากแบรนด์เยอะขึ้น และโค้ชต่างๆ ก็รีบหยิบเรื่องนี้มาคุยกันแล้ว และนั่งวิเคราะห์กัน แต่จริงๆ แล้วอันเนี้ยเป็นเรื่องปกติแล้วเอเจนซี่ในระดับโลกเวลาจะเลือกอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้เลือกจาก follower มาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้ถูกเปิดเผย จะรู้เฉพาะในกลุ่มคนที่อ่านพวก tech หรืออ่านข้อมูลจากต่างประเทศว่าเขาจะเลือกคนที่มีคาแรคเตอร์ที่ตรงกับแบรนด์เขา มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกับแบรนด์เขาจริง ๆ ไม่ใช่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่รับงานหรือทำเพื่อตามเทรนด์หรือใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อให้คนติดตามเยอะขึ้น ฉะนั้นไม่ต้องกังวล ขอให้คุณโฟกัส ในโลกนี้ยังมีตลาดที่เราเรียกว่า niche market ผมเนี่ยแหละครับทำ niche market มาตลอด ผมไม่ได้ถนัดในตลาด mass ผมถึงพยายามจะให้กำลังใจคนรอบตัวตลอดว่าทำ niche market เถอะ เพราะมีเราแค่คนเดียว เราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใคร เป็นปอยคนที่หนึ่ง หลาย ๆ คนพยายามจะเป็นพิมรี่พายคนที่สองคนที่สามพยายามจะเป็นนัชชาคนที่สองคนที่สามเชื่อเถอะครับ ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วถ้าเกิดคุณพยายามทำบ่อยๆ แน่นอนครับ ช่วงแรก ๆ คุณอาจยังหาตัวตนไม่ได้ ซึ่งไม่มีใครสามารถหาตัวตนได้ในช่วง ยี่สิบสามสิบ คลิปแรกหรอกครับ มันต้องทำไปเรื่อยๆ จนเริ่มเจอตัวตน เริ่มปรับสไตล์ แนะนำเลยนะครับ การเลียนแบบเป็นสิ่งที่ดี อย่ายึดติดกับอีโก้ว่าฉันจะเน้นแตกต่างจากใคร คือเราชอบใคร เรามีสิทธิ์ทำได้ เลียนแบบได้ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ค่อยๆ ใส่ความเป็นตัวเองไปทีละนิด การที่เราเลียนแบบใครมันเป็นการฝึกทักษะ ฝึกจังหวะการพูด ให้เหมือนคนที่เราชอบ ซึ่งแน่นอนครับมันดี ทุกคนต้องมีช่วงแห่งการฝึกฝนนะครับผม แล้วก็ปรับมาเป็นตัวเรา ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมขอให้กำลังใจให้ทุกคนว่าเริ่มลงมือทำเลียนแบบได้ แต่ก็พยายามหาสไตล์ของตัวเองไปด้วย ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วเวลาคุณใช้ AI มาใช้เป็นเครื่องมือนะครับ มันจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณได้จริงๆ ขอบคุณครับ